ต่อไปเป็นชนิดของเมทริกซ์อ่ะพี่เบิร์ตจะเอาชนิดต่างๆมาให้เราเรียนรู้กันนะอ่ะมาดูกันครับ เมทริกซ์ยอดนิยมที่น้องๆต้องรู้จักโอ้โหแม่เจ้ายอดนิยมเลยนะอันแรกครับเป็นเมทริกซ์จัตุรัสหรือว่าเขาเรียกว่า square matrix โอเคป่ะคือเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวกับหลักเท่ากันจัตุรัสก็คือเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะน้องเห็นป่ะด้านทุกด้านมันต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นแถวกับหลักต้องเท่ากันเช่นนี่สองคูณสอง สามคูณสาม หนึ่งคูณหนึ่งว่าไปสี่คูณสี่ ห้าคูณห้าตัวหน้ากับตัวหลังต้องเท่ากันเรียกว่าเมทริกซ์จัตุรัสโอเคเมื่อเป็นเมทริกซ์จัตุรัสครับเราจะมีเส้นที่เรียกว่าเส้นทแยงมุมหลักคือเส้นที่มันเฉียงลงเฉียงลงเฉียงขึ้นไม่เอานะเฉียงลงเนี่ยเราเรียกว่าเส้นทแยงมุมหลักหรือว่า main อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ได อ่านว่าอะไรวะ diagonal หรืออะไรเนี่ยแหละอ่าภาษาปากีสน้องก็ไปประกอบกันแล้วกันนะโอเคสองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่ว่าไปโอเค อ่ะมาดูกันครับเช่นพี่เบิร์ตบอกว่า บี สอง สอง ก็จะเป็นสองแถวสองหลัก ซี สาม สาม ก็จะเป็นสามแถวสามหลักนั่นเองไม่มีอะไรโอเคป่ะอ่ะหรือหรือพี่เบิร์ตบอกว่าเฮ้ยเป็น หนึ่งคูณหนึ่งได้ไหมเช่นมีตัวเดียวเลยห้า ก็ได้ครับตัวนี้ก็คือเมทริกซ์หนึ่งคูณหนึ่งนั่นเองหนึ่งแถวหนึ่งหลักโอเคเคลียร์เนาะต่อไปข้อสองครับ เมทริกซ์ศูนย์ เมทริกซ์ศูนย์หมายความว่าอะไรก็คือสมาชิกทุกตัวมันคือศูนย์หมดเลยเขียนแทนด้วยศูนย์แล้วก็ขีดข้างล่าง โอเคป่ะเอาขีดข้างล่างนะขีดข้างบนค่อยไปว่ากันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่โอเคถ้าเป็นเมทริกซ์จะเป็นขีดข้างล่างขีดข้างล่าง เมทริกซ์ศูนย์ก็คือสมาชิกข้างในมันจะเป็นศูนย์ไม่ว่ามันจะเป็นกี่แถวกี่หลักก็แล้วแต่โอเคป่ะ ตอนน้องเรียนม สี่ เนี่ยเราจะใช้ไอขีดข้างล่างเนี่ยคือเมทริกซ์อ่ะพี่เบิร์ตบอกไว้เบื้องต้นก่อนละกันละกันนะไม่เป็นไร มันจะมีศูนย์เนี่ยขีดข้างล่างกับศูนย์เนี่ยขีดข้างบน สีศูนย์ขีดข้างล่างเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเมทริกซ์ ตอนนี้คือเรากำลังเรียนเมทริกซ์ศูนย์อยู่โอเคป่ะโอเคแต่ถ้าศูนย์ขีดข้างบนเนี่ยน้องจะไปเรียนอีกทีตอนม ห้า ครับเราจะไปเรียนเรื่องเวกเตอร์ โอเคป่ะไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ดูง่ายๆครับถ้าเมทริกซ์ศูนย์ก็ขีดข้างล่างไปก่อนโอเคป่ะเหมือนจำง่ายๆว่าเราต้องเรียนจากข้างล่างไปขึ้นข้างบนโอเคอ่ะดูต่อครับต่อไปอันที่สามเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ โอเค identity matrix คือ เมทริกซ์จัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมหลักเป็นหนึ่งทุกตัวก็คือเมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกไปแล้วว่า มันจะเป็นอะไร เส้นทแยงมุมหลักจะต้องเฉียงลงมาเฉียงลงมาเนี่ยเฉียงลงมาเห็นปะเฉียงลงข้างล่างเฉียงลงข้างล่างเส้นทแยงมุมหลักเป็นหนึ่งนั่นเอง โอเค เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะแต่ พี่จะเน้นอะไร เมทริกซ์เอกลักษณ์มีสมาชิก จะต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสก่อนนะถ้าไม่เป็นเมทริกซ์จัตุรัสมันจะไม่มีเส้นทแยงมุมหลักโอเคป่ะ เมทริกซ์เอกลักษณ์จะต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสก่อนจัตุรัสก็เหมือนเดิมครับตัวนี้คือหนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสอง สามคูณสาม โอเค อ่ะทีนี้เราได้พื้นฐานของเมทริกซ์แล้วเราจะเอาเมทริกซ์เนี่ยไปกระทำกันไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารโอเคป่ะทีนี้เริ่มจากง่ายสุดก็คือการบวกลบกันครับ การบวกลบเมทริกซ์เนี่ยให้จำนิดเดียวคือหนึ่งมิติเท่ากัน มิติ ต้องเท่ากัน อ่าเป็นเป็นข้อก็ได้นะหนึ่งเมทริกซ์มิติต้องเท่ากันสอง บวกลบตำแหน่งต่อตำแหน่ง บวกลบ ตำแหน่ง ต่อตำแหน่ง โอเคป่ะอ่ะอันแรกมิติเท่ากันก่อนอ่ะลองดูตัวอย่างก็ได้ครับเนี่ย มิติมันคืออะไรอ่ะสองคูณสองถูกป่ะ ตัวนี้ก็คือสองคูณสองมิติมันเท่ากันสองคูณสองมันถึงจะบวกลบกันได้โอเค บวกลบตำแหน่งต่อตำแหน่งหมายความว่าอะไรเนี่ยอ่ะเท่ากับก่อนนะ มิติสองคูณสองบวกสองคูณสองยังไงออกมาก็ต้องเป็นเมทริกซ์สองคูณสองโอเคตำแหน่งต่อตำแหน่งก็คือนี่ไงมันอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนกันก็คือจับมาบวกกันครับตัวนี้ก็จะได้หนึ่งบวกหนึ่งคือสอง พี่เบิร์ดขอบวกให้เลยแล้วกันนะไม่งั้นมันช้า สองบวกศูนย์ก็คือสอง สามบวกศูนย์คือสาม สี่บวกหนึ่งคือห้า โอเคก็จะได้เมทริกซ์สองคูณสองการบวกลบมิติต้องเท่ากันบวกลบตำแหน่งต่อตำแหน่งอันนี้พี่เบิร์ดเน้นย้ำนะถ้าน้องเอาไปบวกคนละตำแหน่งกันมันก็จะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องนั่นเองโอเคครับถ้าลบกันล่ะเหมือนกันครับ มิติต้องเท่ากันออกมาเป็นสองคูณสองแน่นอน ตำแหน่งต่อตำแหน่งอ่ะ ดูข้างหน้าเป็นหลักนะ a ลบ i น้องก็ต้องเอาข้างหน้าตั้งถ้าเป็น i ลบ a น้องก็เอาข้างหลังตั้งทำเหมือนการบวกลบเลขปกติโอเคหนึ่งลบหนึ่งคือศูนย์ สองลบศูนย์คือสอง สามลบศูนย์คือสาม สี่ลบหนึ่งคือสามนั่นเอง ง่ายไหม ง่ายหมูกระจอกจะตายเหมือนการบวกลบเลขนั่นแหละไม่มีอะไรโอเคสบายๆนะอ่ะลุยต่อครับ ต่อไปเป็นโจทย์แบบเด็กๆโอ้โหแม่เจ้าชื่อก็บอกว่าเด็กๆเป็นไงต้องง่ายถูกไหมอ่าถ้ายากแสดงว่าไม่เด็กแล้วโอเค โจทย์ต้องการหาอะไรครับจงหาตัวแปรต่อไปนี้ดูครับเขาก็ให้มาถูกป่ะให้มาหาค่า x y นั่นเองโอเคพี่เบิร์ดบอกไปแล้วว่าการบวกลบเนี่ยตำแหน่งต่อตำแหน่งเพราะฉะนั้นการเทียบมันก็คือตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนกันนี่ไงตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งแสดงว่า x เท่ากับหนึ่ง โอเค y มันอยู่ข้างล่างเฉียงลงมาถูกป่ะแสดงว่า y เท่ากับสามจบครับไม่มีอะไร y เท่ากับนะตรงนี้เท่ากับสามเครื่องหมายเท่ากับเด้อ ก็ตอบแบบนี้เลย โอเคอันนี้ง่ายสุดแล้วเขียนเนาะต่อไปเป็นการหาอะไรบ้างนี่ไงเป็นการแก้และตำแหน่งต่อตำแหน่ง x บวกหนึ่งเท่ากับสี่ ย้ายข้างสมการปกติครับย้ายหนึ่งไปลบแสดงว่า x เท่ากับสาม โอเค ต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะ y เท่ากับ x ถูกป่ะ y เท่ากับ x แสดงว่า y ก็เท่ากับสามนั่นเอง ก็ตอบ ง่ายไหมง่ายเพราะว่ายังเป็นโจทย์แบบเด็กๆไม่มีอะไรโอเคต่อไปครับอันนี้เป็นเมทริกซ์อะไรเนี่ย หนึ่งเป็นไงครับ สองแถวหนึ่งหลักก็จับเทียบเลยตรงนี้ข้างบนถูกป่ะไอ้ก้อนเนี่ยคือข้างบนก็คือเท่ากับหนึ่ง สอง x ลบ y เท่ากับหนึ่ง ให้เป็นสมการที่หนึ่ง โอเคไหม x บวกสอง y เท่ากับสองเป็นสมการที่สอง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหมโอเคต่อไปครับจับมาคูณกัน จับมาคูณกันคือจับทำตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งให้เท่ากันน้องจะจับ x ให้เท่าหรือจับ y ให้เท่าก็ได้สมมุติครับพี่เบิร์ตบอกว่าเฮ้ยจับอะไรดีจับสมการที่หนึ่งคูณสองดีกว่าพี่เบิร์ตจะเอา y เท่ากัน สมการที่หนึ่งคูณสอง อ่า สมการที่หนึ่งคูณสองก็คือคูณสองทั้งทั้งตลอดเลยนะโอเคป่ะก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ ครับ ลบ สอง วาย เท่ากับสองเป็นสมการที่สาม เห็นป่ะ สอง วาย เท่ากันแล้วก็จับมาบวกกัน โหต้องละเอียดขนาดนี้ไหมเนี่ย จับมาบวกกันสมการที่สอง บวกสมการที่สาม บวกกันครับตรงนี้ สอง วาย กับลบ สอง วาย ก็จะเจ้ากัน x บวก สี่ เอ็กซ์ ก็เป็น ห้า เอ็กซ์ เท่ากับสี่แสดงว่า x เท่ากับสี่ส่วนห้าครับย้ายห้าไปหาเนาะ โอเค x เป็นสี่ส่วนห้าอ้าวจะหาค่า y ครับเอาเข้าไปแทนแทนในไหนก็ได้พี่เบิร์ตแทนในสองแล้วกัน แทนแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกสีหนึ่งให้นะพี่เบิร์ตก็เข้าไปแทนครับปุ๊บสี่ส่วนห้า ตัวเล็กหน่อยไม่เป็นไรนะตัวนี้น้องคิดเลขเอาเพราะฉะนั้นเราจะได้ สอง วาย เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เราก็ย้ายไปลบครับก็จะเป็นสองลบสี่ส่วนห้า เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยมันจะได้สิบ สิบลบสี่ก็คือหกแสดงว่า สอง วาย เท่ากับหกส่วนห้าถูกป่ะ หา y เดียวเอาสองไปตัด ตอนนี้ก็จะได้เป็นสามส่วนห้า y ก็จะเป็นสามส่วนห้านั่นเอง โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น x เป็นสี่ส่วนห้า y เป็นสามส่วนห้าครับ ปืด ตอบ อ่าคันคอกให้หน่อยนะเรียบร้อยแล้ว x เป็นสี่ส่วนห้า y เป็นสามส่วนห้าครับผมต่อไปอันนี้เป็นเมทริกซ์อะไรสามคูณสามถูกป่ะก็ไม่ไม่แคร์ตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนกันทีนี้น้องก็ต้องเลือกดูก่อนว่าเฮ้ยน้องจะหาตัวแปรอันไหนง่ายสุดถูกป่ะเนี่ย เราได้ z ออกมาแล้ว z คือเท่าไหร่เนี่ย z คือเจ็ดก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องหาเลย z คือเจ็ด โอเค ต่อไปครับนี่หา x ถูกป่ะจิ้มเลย x เท่ากับ สาม x บวกหนึ่ง โอเคย้ายข้างให้เรียบร้อยครับ ย้ายมาลบก็จะเป็น สอง x แล้วสลับแบบนี้เลยนะ สอง x ตรงนี้ย้ายหนึ่งมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว x ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง มองเห็นไหม ลบหนึ่งส่วนสอง โอเค ต่อไปครับตัวนี้คือ y อ้าว y เท่ากับ y เออ y เท่ากับ y เป็นไงหาค่าได้ไหมมันก็แล้วแต่เลยถูกป่ะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกมาว่า y มันคืออะไร y มันเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเพราะฉะนั้นครับ y เป็นสมาชิกจำนวนจริง เป็นอะไรก็ได้นั่นเองโอเคป่ะเพราะว่ามันเท่ากันเสมอ y เป็นหนึ่งตัวนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งเพราะว่ามันเท่ากันสอง สาม สี่ ห้าว่ากันไปโอเค ต่อไป ข้อหกครับ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้วเมทริกซ์ต่อไปนี้เท่ากันหรือไม่อ้าวเราก็มาค่อยๆหาครับกันครับว่าเป็นยังไงอ่ามาดูกัน อันแรก ตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนกันถูกป่ะสองคูณสองถูกป่ะเมทริกซ์สองคูณสองเราก็เทียบเลย x บวกหนึ่งเท่ากับ x กำลังสอง อ่าได้ตรงนี้มาถูกป่ะก็ย้ายข้างสิย้ายข้างย้ายข้างครับ ย้ายข้างมาปุ๊บก็จะเป็น x กำลังสองพี่เบิร์ดย้ายมาฝั่งนี้นะแล้วก็ลบ x ลบหนึ่งก็เท่ากับศูนย์ก็สลับแบบนี้เลยได้ตรงนี้มา เห็นปะ เหมือนไหม x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ใครอย่าเพิ่งไปบ้าหาค่า x ออกมาแล้วเอามาแทนนะบ้าตายเสียเวลาค่อยๆทำ ต่อไปครับตรงนี้ไงตำแหน่งต่อตำแหน่ง ถ้าตำแหน่งนี้ก็ต้องมาตำแหน่งนี้เป็น x กำลังสองครับ ลบ x เท่ากับหนึ่งก็ย้ายข้างครับก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เป็นไงเหมือนไหมเหมือนถูกปะศูนย์เท่ากับศูนย์อ้าวแน่นอนเหมือนอยู่แล้วต่อไปครับสุดท้ายก็จะเป็น x เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่ง ย้ายข้างครับก็จะเป็น x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์โอเคป่ะเหมือนกันทุกตัวไหม เหมือนกันทุกตัวก็สรุปครับว่าเพราะฉะนั้นเป็นเมทริกซ์เท่ากัน ไม่มีอะไรเห็นปะง่ายไม่ต้องหาค่า x เลยเขาแค่ถามว่า x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้วเมทริกซ์มันเท่ากันไหมอย่าไปหาค่า x ออกมาเด็ดขาดแล้วก็จับเทียบเลยเพราะว่าได้สามตัวเท่ากับเท่ากับตัวที่เขาให้มาก็คือเท่าแล้วโอเคข้อเจ็ดครับ ให้เมทริกซ์ A มาให้เมทริกซ์ B มาอ่ะข้อนี้ขอแก้โจทย์ให้นิดนึงก่อนละกัน ตัวนี้ครับให้เป็น A บวก B ตรงนี้สองพิมพ์ผิดต้องเป็น B โอเค B มาตรงนี้ถ้า A เท่ากับ B อ่า A เท่ากับ B นะ และ A น้อยกว่า B หมายความว่า A ตรงนี้น้อยกว่า B ตัวนี้เห็นปะจงหาค่า A ลบ B ครับอ่ามาเขาบอกเท่ากันก็จับมาเท่ากันก่อนแสดงว่าสิ่งแรกเราก็จะได้อะไรเดี๋ยวพี่เบิร์ตเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ A เท่ากับ B ก็จะได้ตัวแรกครับมาเทียบกับตัวแรก A บวก B เท่ากับหก อ่าได้ตัวนี้มาโอเคแล้วก็ เอ บี เท่ากับเจ็ดได้ตัวนี้มา โอเคป่ะ ให้เป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองก็ได้โอเคหรือว่าน้องทำเป็นแบบนี้เลยก็ได้ครับ แสดงว่าถ้าเราย้ายมาเราก็จะได้เป็นอะไรเอาเอาเป็น อ่ะ A ก็ได้ ถ้าเราย้าย B มาลบก็จะเป็น A เท่ากับหกลบ B แบบนี้ โอเคป่ะ ทำให้มันเหลือแค่ตัวแปรเดียวอะ โอเคแล้วเราก็เอาเข้าไปแทนครับ A คือหกลบ B ก็จะได้เป็นหกลบ B ตัวนี้มี B อยู่แล้วตัวนี้คือ A ถูกป่ะ A คือหกลบ B เท่ากับเจ็ด แล้วก็แก้สมการออกมา เอา B กระจายเข้าไปก็จะเป็นเท่าไหร่ หก บี ลบ B กำลังสองเท่ากับเจ็ดอ่ะอันนี้ต้องแก้สมการนิดนึงนะใครแก้สมการไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูเรื่องจำนวนจริงก่อน ย้ายมาให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พลิกกลับเป็น b กำลังสองลบ หก บี ตัวนี้ย้ายมาก็ตรงนี้เป็นบวกอยู่ถูกป่ะบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ อ่ะพี่เบิร์ดขอโยงขึ้นมาให้ครับข้างบน แยกได้ให้แยกเหมือนเดิมก็เป็น b กับ b เท่ากับศูนย์เป็นอะไรครับ เอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้ เลขมันเพี้ยนแล้วถ้าตรงนี้ต้องแก้ไขครับตรงนี้ต้องเป็นลบเจ็ดแก้ไขให้พี่เบิร์ดด้วยครับตรงนี้เป็นลบเจ็ด เออพิมพ์ตกแต่ว่าลืมบอกให้ทีหนึ่งนะตัวนี้เป็นลบเจ็ดครับแสดงว่าทั้งแถบเลยใส่ลบเข้าไปให้พี่ด้วย ตัวนี้เป็นลบเจ็ดเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นลบเจ็ดครับ ไม่งั้นงานเข้าแยกไม่ได้ โอเคป่ะอ่าตัวนี้เป็นลบเจ็ดครับแก้ให้พี่หน่อยครับถ้าเป็นลบเจ็ดปุ๊บตัวนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดกับหนึ่งนั่นเอง ตัวนี้เป็นลบครับตัวนี้เป็นบวกโอเคป่ะการเช็คเช็คยังไง b คูณ b ได้ b กำลังสองเห็นป่ะลบเจ็ดคูณหนึ่งได้ลบเจ็ดคือข้างหลังแล้วตัวใกล้ได้ลบเจ็ด b ตัวไกลได้หนึ่ง b ลบเจ็ดบวกหนึ่งคือลบหกโอเคเพราะฉะนั้นครับได้ b เท่ากับเจ็ดกับลบหนึ่ง โอเคป่ะโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นครับเราจะหาค่า a เราก็เอาเข้าไปแทนถ้า b เป็นเจ็ด เอาเจ็ดเข้าไปแทนเราก็จะได้ a ออกมาก็คือลบหนึ่ง ถูกป่ะถ้า b เป็นลบหนึ่งลบลบเป็นบวกก็จะได้หกบวกหนึ่งก็คือเจ็ด ได้สองตัวนี้ อ่าแต่ว่าเงื่อนไขเขาบอกอะไรนี่ไง เขาบอกตัวนี้ a ต้องน้อยกว่า b เมื่อ a น้อยกว่า b เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับเราจะได้ a ออกมาก็คือลบหนึ่ง โอเค b ออกมาก็คือเท่าไหร่ b ออกมาก็คือเจ็ดเราจะใช้ a ตัวคู่หน้านั่นเอง ถูกป่ะเพราะว่า a น้อยกว่า b โอเคเราใช้ตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าอะไรเพราะฉะนั้นครับ a ลบ b อ่า a ลบ b ก็จะเป็นลบหนึ่งครับแล้วก็ลบ b ก็คือเจ็ดลบหนึ่งลบเจ็ดก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ลบแปดนั่นเอง ก็ตอบไป โอเค ไม่มีอะไร โอเคไหมโอเคไหมสบายสบายโอเคนะอันนี้แก้ไขโจทย์ให้พี่ก็คือตัวนี้ต้องเป็น b ตัวนี้ต้องเป็นลบเจ็ดโอเค แล้วก็หาอะไรออกมาเสร็จแล้วก็มาดูเงื่อนไขครับ a น้อยกว่า b เพราะฉะนั้น a ก็คือลบหนึ่ง b ก็คือเจ็ดโอเคและโจทย์หา a ลบ b ก็จะเป็นลบกันครับลบหนึ่งลบไปอีกเจ็ดก็ต้องเป็นลบแปดนั่นเองโอเคไปลุยต่อครับจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องอ่าพี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ